สวัสดีครับท่านผู้ชมเอ้ยอยากครับท่านผู้ชม เง่ เซ็งจังเลยเซ็งจังเลย เราเดินออกประตูได้ไหม มาแล้วครับ ไว้แต่แต่แต่แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์โต๊ะนู้นนะแต่เขาให้ไปแล้ว นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วครับ ใครครับใคร เริ่มมีตังค์พอแล้วไหม อ่าเอาเอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ก่อน อ่ะ ให้ไปเรื่อยๆให้ไป คือไม่มีใครอยากกินกันไอ้นี่บ้างหรอ อีกงานนึง ได้แล้วไปซื้อเลยไปซื้อเลยเจ็ด มาแล้ว คนนี้แพงงั้นต่อไปดูโฆษณา มารวย รวยละเราสามารถเรียกคนมาเยอะๆได้เลย เพราะว่าเราต้องดูโฆษณา กด มาละอีกคนนึง ถามสิไม่ทำงานน่ะเออไปยืนอ่อยอยู่ตรงนั้นทำไม เราก็แค่เอาไอ้นี่ไปให้หมดก็ได้ละ ให้ดูโฆษณานะ ไม่ ชึบ
ค่ะที่รัก
ไปยังไง แฮมเบอร์เกอร์จัดมา
เอ่อล่าสุดของสออนที่พี่ทำแล้วมันดำอ่ะที่สีเขียวแล้วมันดำอ่ะ
ชึบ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  ตั้งเหลือตั้งเหลือ
ไซส์ไซส์ไม่อยู่ เออเอาเข้าอันสีเขียวนั่นน่ะ
เรียบร้อย เชียบ
สีเขียวที่พี่ทำแล้วมันดำครั้งแรกแล้วตาบอดไม่เอาทำทำใหม่ล่าสุดที่พี่ทำ
เออเดี๋ยวช้างค่อย
ไซส์นั้นมันไซส์เท่าไหร่